โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast อยู่กับยุ้ยราตรีค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ เกิดยุคไหนดีกว่าคะ เป็นคำถามที่เรามักจะถกเถียงกันบ่อยเลยนะคะ เขามักจะบอกว่าเกิดเป็นคนยุคใหม่ ใครว่าสบาย จริงหรือเปล่าคะ คนยุคใหม่อย่างเราเราอาจจะเคยได้ยินจากผู้ใหญ่มาบ้างว่ายุคนี้สบายกว่าเมื่อก่อนเยอะ อืม แต่ถ้ามองกันดีๆแล้ว จะเห็นว่าสิ่งที่คนแต่ละยุค แต่ละสมัยต้องเผชิญ ย่อมมีความแตกต่าง ทำให้บางครั้งอาจต้องมองในมุมที่คนยุคใหม่ต้องเผชิญนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ลองติดตามมาด้วยกันนะคะ อะไรบ้างที่คนยุคใหม่จะต้องเผชิญ ประเด็นแรกเลยนะคะ เศรษฐกิจในยุคใหม่ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจหรือการหางานทำนะคะ จะเห็นได้ว่าอัตราการว่างงานมีเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนอย่างมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ขยันแล้วจะมีเงินเพียงพอในการดำเนินชีวิตแล้วนะคะ เศรษฐกิจในยุคสมัยใหม่นี้ มีการแข่งขันและมีการเปลี่ยนแปลงที่สูงกว่าเมื่อก่อนมากเลยค่ะ ทำให้ทักษะการปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนยุคใหม่นี้อย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าโลกธุรกิจในปัจจุบันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงหรือการที่เราสามารถเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วจึงเป็นข้อได้เปรียบนะคะ และแน่นอนค่ะว่าในโลกของธุรกิจในปัจจุบันนั้นก็มีการแข่งขันที่สูงกว่า การปรับตัวที่รวดเร็วอาจจะไม่เพียงพอ แต่ต้องทำออกมาได้ดีด้วยนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ แรงกดดันที่ทำให้ต้องละทิ้งความฝัน ในสมัยก่อนนะคะ การจะได้ทำตามความฝัน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร หากเราได้ทำแล้ว สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ ก็ถือว่าได้รับการยอมรับแล้วนะคะ แต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้เป็นยุคที่มีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว และง่ายดายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ จึงทำให้มีการแข่งขันที่สูงขึ้น และยังมีข้อมูลให้เราเปรียบเทียบว่า สิ่งนั้นที่เป็นความฝันของเรา เราทำได้ไม่ดีสู้คนอื่น สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนยุคใหม่ละทิ้งความฝันและหันไปทำอาชีพที่ตัวเองถนัด เพื่อหาเงินใช้ชีวิตในยุคที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้นะคะ ประเด็นที่สาม ประเด็นสุดท้ายค่ะ คนยุคใหม่มักมีลูกน้อยลง เมื่อพูดถึงความสุขของชีวิต การสร้างครอบครัวต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนนึกถึงนะคะ แต่ว่าเมื่อสภาพเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันกันสูง ปัจจัยเรื่องเงินจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ จนคนยุคใหม่ตัดสินใจว่าการที่เรามีลูกกันน้อยลง หรือถึงจะมีลูกกันก็ให้เวลากับครอบครัวน้อยกว่าสมัยก่อนมากเลยค่ะ ทำให้อาจจะไม่มีครอบครัวขนาดใหญ่อย่างคนยุคก่อนแล้วนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวเดียว ครอบครัวที่มีขนาดเล็กลง นั่นก็คือสามประเด็นที่เราต้องเผชิญกันในยุคปัจจุบันนะคะ จะเห็นได้ว่าคนในแต่ละยุค แต่ละสมัยก็จะมีเรื่องกังวลที่ต่างกันนะคะ แทนที่จะมาเปรียบเทียบว่าใครสบายกว่าใคร ข้อสำคัญเราควรจะอยู่ร่วมกันและให้ความเห็นใจกันและกันมากกว่านะคะ เพราะปัจจุบันนี้ภาวะเศรษฐกิจ ภาวะครอบครัว ภาวะการแข่งขันก็สูงมากเลย ทำให้การใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกันก็มีความยากขึ้นนะคะ ดังนั้นการที่เราสามารถอยู่ร่วมกัน ให้ความเห็นอกเห็นใจและกันมากกว่า จะทำให้เราสามารถ ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะ ต่อไปเราคงไม่มีคำถามนะคะว่าคนยุคไหนดีกว่ากันค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นคนยุคไหน มันก็มีข้อดีข้อด้อยด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ข้อสำคัญก็คือการปรับตัวค่ะ แค่เราปรับตัว ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยน เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แค่นี้ละค่ะ ก็น่าทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast